โอละนอ แล้วเลี้ยนเอ้ยเลี้ยนให้ลูก ดูกะดูให้จริงยิ่งกะยิ่งให้ถูกปลูกกะปลูกให้เป็น ละจังเสียนความจริง อยากเป็นเสือผู้หญิง อยากเป็นเสือผู้หญิงเจ้าอย่านิ่งอย่านั่งมาฟัง ไว้ โอ้ยละนอ นวล เอ้ย ละแม่นว่าเดี๋ยวนี้จังว่าทุกมือนี่เขายากมากแพงพวกหมู่เฮากะแสวงหาแต่ความมากง่ายมากง่ายมีแต่จับแต่ใจไปหาซื้อเขากินแม่เอ้ยแม่จังติดหนี้ติดสินนี่ไปทั่วประเทศให้หมู่เฮาสังเกตบ้านนอกบ้านหน้าบ่หาปูหาป่ากินคือแต่ก่อนแม่ลูกแก่ลูกอ่อนบ่อยากเฮ็ดแรงง่ายหานั้นเด้อหาแต่ความสำบายบ่อยากหนึ่งหอดเขาคนสมัยผู้เฒ่าปู่ย่าตายายเพิ่นหลดหอบหลดฝ้ายปลูกผักปลูกมีปลูกนั้นเด้อปลูกระบ่จีที่มาแจกลูกแจกหลานทั้งได้กินได้ท่านในพระสงฆ์องค์เจ้าคนสมัยผู้เฒ่าเพิ่นสั่งเพิ่นแปลงหอดยามเสายามแรงหงหามาสู่บัดสู่มือนอปูหาสื่อเขากินใส่แต่เงินจนวินผัวหาจนจอยของจังสี่กะหักแพงบ่คอยของใส่จำเป็นแนวเฮาบ่เคยเห็นดอกกินายกินลิดกะยังไขเป็นฉีดต่อไม่กะได้แพงไปหอดลำไหวหัวมันหัวเพิ่มหอดนั่นเด้อหอดบ่ทันได้เหิมดอกบักม่วงกะได้เพิ่นฝ้าวเก็บมาขายตั้งแต่หน่วยน้อยน้อย หน่อยหน่อยพากันเอาไปก่อยใส่กับปอมแพงไปหอดหัวหอมนี่กระเทียมอีเลิศแม่เอ้ยแม่ลองไปเลาะเบิงเถิดตลาดตาลี่คิดเบิงแต่ผักซี่กะกำละ5 บาท5 บาทแพงไปหอดผักกาดหอดผักกาถิน กาถินว่าแต่แม่นของกินแพงเมิดตลอดไก่เด้อพอไก่ตัวทอนกขอดนกขุมนกท่ากะให้คิดเถิดหนาราคาเกือบร้อยแพงไปเมิดแพงหอดป่าเขียงน้อยเขียงหน่อยกับหัวเกียรจะหน้าเฮาเอาหวิงสอนมากะยั่งขึ้นตาสั่ง ตาสั่งว่าแต่มีบ่อังนี่บ่ตีว่าแพงคิดเบิ่งเด้อตั้งแต่ไข่หมดแดงกระถ้วยละ20 บาท20 บาทผู้มีสมผักกาดไข่ดิบไข่ดีตั้งแต่กล้วยเปลี่ยนหวี10 30 4หอดบักเขียบตาบ่ท่านได้ที่กะโลละ22ตั้งแต่ก่อนเพิ่นว่าราคาทองค่าทองบาทละ200-300ค่าทองบาทละ200-300ตั้งแต่ปู่ย่าน้อยนี่เพิ่นเว้าให้ฟังเห็ดละโง่เก็บมาเต็มกะยังกะบ่ได้พ่อบาทตั้งแต่ก่อนบ่เคยไปตลาดขายเห็ดขายเฮาเดี๋ยวนี้พวกผู้สาวคือกันแม่นบ่แม่นบ่กะแม่นบ่แม่นบ่กะพ่อแต่รับตาพอลงเฮือนหนีไปแม่เอ้ยแม่จักสิเฮ็ดจังไดโลกเฮามันแคบมันแคบจังไดมีหลายแบบสับสนคนเล่สิไปซ่าหยังเด้คนมีหลายอย่างหลายอย่างมีกันไปต่างๆผิดศีลผิดธรรมแนวนั้นเด้อแนวเพิ่นให้ค่ะลำนี่บ่ตีบ่เว้าบ่เว้าเป็นไปหอดผู้เฒ่าผู้ยาเอาอาเพิ่นว่าศาสนานี่บ่คือแต่ก่อนสมพอควรแค้นมวนไหลลองมาลองไว้